สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ คลิปนี้เรามาแนะนำรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้ไม่เคยแก๊สด้วยนะคะ ราคา 129,000 บาท ราคานี้นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับด้วยนะคะทุกท่าน ไม่เช็คเครดิตติดบูโรก็ออกได้ ใช้เงินดาวน์ 29,000 บาท ผ่อนชำระเดือนละ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ Chevrolet Sonic นะคะ 1.4LT ปี 2013 เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชนหนัก เครื่องเกียร์ช่วงล่างปกติค่ะ รถสีสวยนะคะ ภายในก็สวยนะคะทุกท่าน 129,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดนะคะ ถ้าท่านใดต้องการเงินผ่อนนะคะ ใช้เงินดาวน์ 29,000 บาท แล้วก็ผ่อนชำระเดือนละ 2,000 กว่าบาทนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สอบถามเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะทุกท่าน คันนี้เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะคะทุกท่าน Chevrolet Sonic นะคะ สวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านใดกำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ ถ้าถูกใจคันนี้ติดต่อผู้ขายได้โดยตรง สอบถามเงื่อนไขต่างๆ และก็สามารถติดต่อเข้าไปดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้นะคะทุกท่าน พิกัดดูรถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ถ้าถูกใจนะคะ แอดมินแนะนำให้เดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกท่าน พบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ